การมีเพื่อนสนิทสักคนไว้คอยเป็นเพื่อนพูดคุยแชร์เรื่องราวและสนุกไปด้วยกันนั้นเป็นเรื่องที่ดี เปิดเจ็ดคู่ซี้ดาราเพื่อนสนิทชายหญิง ถึงแม้ว่าความรู้สึกระหว่างเพื่อนอาจจะพัฒนาเป็นความรักได้ แต่ก็ไม่จำเป็นว่าเพื่อนต่างเพศทุกคู่จะลงเอยด้วยการกลายเป็นคนรักเสมอไป การมีเพื่อนที่หลากหลายก็ทำให้เราได้มุมมองและทัศนคติที่กว้างขึ้น หรือบางทีเราก็คิดไม่ถึงเลยก็ว่าได้ จะมีเพื่อนคู่ไหนกันบ้างนั้น ตามไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับเจ็ดโฟกอฟเรียกได้ว่าเป็นคู่เพื่อนซี้ที่สนิทกันมากสำหรับหนุ่มกอล์ฟพิชยะและสาวโฟสกลรัตน์โดยทั้งคู่นั้นรู้จักกันผ่านการเล่นซีรีส์ด้วยกันและกลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งทั้งสองได้ต่อยอดความสัมพันธ์กระชับมิตรด้วยการจับมือกันทำรายการในช่อง YouTube ชื่อว่ากอล์ฟโฟโกราวเป็นรายการที่ทำให้เห็นถึงความสนิทของเพื่อนคู่นี้แบบจัดเต็ม แต่ถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีอัปเดตคลิปใหม่ๆแต่ก็ยังคงมีเหล่าแฟนคลับที่ติดตามรอดูอยู่เสมอก็เพื่อนคู่นี้เขาเคมีเข้ากันแบบสุดๆกันเลยนะสิ อันดับหกพลอยโอ๊ตเรียกได้ว่าหากนึกถึงคู่เพื่อนสุดฮาแล้วล่ะก็คู่นี้ก็ไม่แพ้ใครเลยสำหรับพลอยหอวังและโอ๊ตปราโมทคู่เพื่อนชายหญิงขวัญใจชาว YouTube ทั้งคู่นั้นสนิทกันผ่านการร่วมงานกันจนกระทั่งตัดสินใจทำช่อง YouTube ร่วมกันชื่อรายการ The Driver ร่วมกับหนุ่มพิชกาชัยโดยหากดูรายการนี้นั้นก็จะเห็นว่าทั้งคู่นั้นมักจะหยอกล้อและแกล้งกันแบบถึงพริกถึงขิงแต่คู่นี้ก็ไม่มีการจิ้นใดๆมีแต่เรียกเสียงฮาที่ส่งต่อมายังผู้ชมแบบรัวๆก็เท่านั้นเองจ้า อันดับห้ากะละแมเน็กเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรคู่ฝีปากกล้าสำหรับคู่หูกะละแมพัชรศรีและเน็กเกตเสพสวัสดิ์สองพิธีกรชื่อดังที่ใครๆต่างก็รู้จักเคมีของทั้งคู่นั้นเรียกได้ว่าเข้ากันดีแบบสุดๆถึงขนาดเรียกกันว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพที่มีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากถึงแม้จะมีโมเมนต์แซวๆกันไปตามภาษาคนสนิทและถึงแม้ตอนนี้ฝ่ายกะละแมจะไม่ได้เป็นพิธีกรคู่กันกับเน็กในรายการ Take Me Out แล้วแต่ก็ยังคงความสนิทและความห่วงใยกันไว้ไม่เคยลดลงเลยจ้า อันดับสี่แอรินกายขอบอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่เพื่อนสนิทที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียน high school ที่โรงเรียนนานาชาติกรุงเทพแล้วสำหรับแอรินสิรินพรและกายรัชชานนท์ซึ่งทั้งคู่นั้นก็เคยได้เล่นละครด้วยกันมาแล้วแถมภาพเบื้องหลังที่ปล่อยออกมาก็ดูจะซี้กันแบบสุดๆแถมคู่นี้ยังเคยเป็นดูโอไปแข่งขันซีรีส์เรียลลิตี้รถยนต์ด้วยกันมาแล้วอีกด้วยเจอหน้ากันก็มีแต่เรื่องพาเรียกเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างเพราะขยันหยอกขยันส่งมุกกันไม่หยุดบอกเลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานและแน่นแฟ้นสุดๆเลยก็ว่าได้ อันดับสามท็อปก้องอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนสำหรับนักแสดงพิธีกรคนเก่งอย่างท็อปดารณีนุชและผู้จัดละครฝีมือดีอย่างก้องปิยะโดยคู่นี้นั้นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยทำกิจกรรมด้วยกันมาตลอดเรียกได้ว่าศีลเสมอกันเลยก็ว่าได้มิตรภาพของคู่นี้นั้นเป็นความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนที่อบอุ่นกันมากๆบางอย่างไม่ต้องพูดแค่มองตาก็รู้ใจกันเลย อันดับสองต้นหอมบอยหากนึกถึงคู่เพื่อนชายหญิงแล้วแล้วก็จะขาดคู่นี้ไปไม่ได้เลยสำหรับบอยพิษณุและต้นหอมศกุนตลาที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องแกล้งกันเล่นนั้นไม่เป็นสองรองใครผลัดกันแกล้งสลับกันไปมาซึ่งการแกล้งกันแต่ละทีของคู่นี้ก็เรียกเสียงหัวเราะให้กับเหล่าเพื่อนๆและแฟนๆเป็นจำนวนมากถึงแม้ทั้งสองคนจะแกล้งกันบ่อยขนาดไหนแต่ทั้งคู่ก็เรียกได้ว่ารักและห่วงใยกันมากๆเลยจริงๆ อันดับหนึ่งอ้นเอกกี้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หูพิธีกรสุดฮาสำหรับอ้นศรีพันธ์และเอกกี้เอื้อสังคมเศรษฐ์ที่อยู่ด้วยกันทีไรก็เรียกเสียงฮาได้ทุกครั้งโดยทั้งคู่นั้นต่างอยู่ในวงการมานานกว่าสิบปีแล้วแต่เล่นมุกอะไรก็ทันกันไปหมดเรียกได้ว่าเข้าขากันแบบสุดๆและยิ่งรู้จักกันมานานจากเพื่อนร่วมงานก็กลายเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวกันไปแล้วซึ่งนอกจากจะเป็นพิธีกรคู่หูคู่ฮาแล้วนั้นทั้งคู่ก็ยังจับมือร่วมกันลงทุนธุรกิจใหม่ด้วยกันอีกด้วย